เมื่อกี้ผมค้างกันไว้เกี่ยวกับเรื่องของ การขยายสุสานใช่ไหมในประเทศญี่ปุ่น เคยได้ยินความเชื่อเกี่ยวกับการขยายสุสานใน ประเทศญี่ปุ่นบ้างหรือเปล่า ก่อนจะไปฟังตำนานเนี่ย เดี๋ยวผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงมีความเชื่อว่า สุสานเนี่ย ถึงไม่นิยมขยายพื้นที่ไปบริเวณอื่น คือสร้างเท่าไหนก็ ให้มันมีเท่านั้น คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง คนเล่าเนี่ยชื่อว่า เอตะ เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งในครอบครัวแถวๆโซนต่างจังหวัดในประเทศญี่ปุ่น ทีเนี้ยใน ครอบครัวของคุณเอตะเนี่ยเขาก็จะอยู่ในหมู่บ้านที่หนึ่งที่จะไม่ค่อยเจริญสักเท่าไหร่ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่เรียกว่าทุรกันดารเลยแหละ แต่ด้วยความที่เป็นหมู่บ้านทุรกันดารน่ะก็จะมีครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวที่รวยมากๆ แล้วคนในครอบครัวเนี้ยจะมีคุณป้าแก่ๆอยู่คนหนึ่ง เป็นคนที่ชอบ อวดสรรพคุณตัวเองอะว่า เฮ้ย ฉันรวยนะ ฉันมีตังค์นะ พยายามจะข่มคนที่อยู่ในซอยบ้านเดียวกันอะว่าเออเนี่ยไม่มีใครอะรวยเท่าฉันหรอก พยายามจะ ซื้อนู่นซื้อนี่มาประดับตกแต่งตัวเองด้วยแล้วก็บ้านด้วย ทำให้ตัวเองอะดูมีฐานะที่ดีมากขึ้น กระทั่งพอตกแต่งอะไรกันไปจนเต็มหมู่บ้านเต็มคาราเบลไปหมดแล้ว ไม่รู้จะแต่งอะไรละ ก็เลยมีความคิดที่ว่าอยากจะไปขยายสุสานของตัวเอง คือบ้านเนี้ยเขารวยจนกระทั่งที่ว่าซื้อที่ดินมาทำสุสานของตัวเองได้เลยอะ โดยปกติอะ สุสานเขาก็จะมีแบบว่าครอบครัวหลายๆครอบครัวเนี่ย มาสร้างรวมกันใช่ไหมมาสร้างรวมกันแล้วก็มาอยู่ในสถานที่เดียวกันก็จะมีหลายๆครอบครัว แต่ว่าครอบครัวเนี่ยคือซื้อที่ดินเพื่อมาทำสุสานโดยเฉพาะเลย แล้วด้วยความที่มีเงินน่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินตรงเนี้ยไปลงกับอะไรดี ก็มันเหลืออยู่ที่เดียวแล้วนี่ อยากจะเอาไปลงกับสุสาน อยากจะไปขยายสุสานให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ เพื่อโชว์ความรวยของตัวเอง ก็เลยเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับคุณย่าของคุณเอตะ ว่าเนี่ยเออฉันน่ะอยากจะลงสุสานจังเลย อยากจะขยายสุสานจังเลย ช่วยติดต่อคนที่มีหน้าที่ตรงนี้ให้หน่อยได้หรือเปล่า แต่ตัวของคุณย่าเอตะเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยอย่าไปจะขยายเลย ไม่รู้ได้ไงว่าเขามีความเชื่อกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะเกี่ยวกับการขยายสุสานเนี่ย ไม่รู้หรอว่าการขยายสุสานนะเขาห้ามทำโดยเด็ดขาดเลยนะ เพราะมันเหมือนกับว่าถ้าเราไปขยายสุสานเมื่อไหร่อ่ะ เขาจะเอาคนที่ยังมีชีวิตอยู่อ่ะ เข้าไปฝังเพื่อให้สุสานนะมันเต็ม แล้วคนที่ไปสร้างอ่ะ ก็จะต้องเป็นหนึ่งในสุสานนั้นด้วยเหมือนมีการแช่งตัวเองไปไกลๆอ่ะว่าถ้าไปขยายสุสานเมื่อไหร่อ่ะ ก็จะต้องตายประมาณนั้น ด้วยความที่ครอบครัวเนี่ยเขาก็ ไม่เชื่อเนาะ เขาก็เอ้ยเธออย่ามายุ่งกับฉันเลยฉันอยากจะขยายสุสานฉันรวยใครจะทำอะไรฉันได้ ก็เลยมีการเดินทางไปหาภรรยาของนักบวชท่านหนึ่ง ในประเทศญี่ปุ่น คือนักบวชในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาสามารถมีภรรยาได้นะอันนี้ไม่ได้ผิดอะไรอ่าก็เลยมีการเอาเรื่องนี้ไป คุยกับภรรยาของเจ้าวาด ในวัดวัดหนึ่ง ทั้งตัวของภรรยา เขาก็ห้ามนะก็บอกเอออย่าไปขยายเลยมันเป็นการแช่งของตัวเองเอออย่าไปอย่าไปขยายเลยนะ ก็เตือนไป แต่ตัวของคุณป้าท่านเนี้ยแกไม่เชื่อ ก็ตื้อตื้อตื้ออยากจะขยายอยู่นั่นแหละ จนเจ้าอาวาส เดินมาได้ยินว่าต้องการจะขยายสุสาน ด้วยความที่วัดก็ต้องการอยากจะหารายได้ เข้าตัววัดด้วย ก็เลยมีการ แบ่งขายที่ดินให้ ก็เลยในที่สุดได้มาทำสุสานตามที่ตั้งใจจนได้ ก็สร้างสุสาน ออกไปกลางอาณาเขตไปใหญ่มากจนมันไปเบียดไอ้ทางเดินของ คนที่เขาใช้สัญจรแถวนั้นนะทำให้ ชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่ค่อยที่จะชอบครอบครัวนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าไปเบียดเบียนที่สาธารณะ จน หลังจากที่สร้างสุสานเสร็จ ต้องบอกโครงสร้างของ ครอบครัวนี้ก่อนคือ ครอบครัวนี้เขาจะมีครอบครัวใหญ่เนาะก็จะมีปู่ย่าตายายลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยอยู่เต็มหมู่บ้านไปหมดเลย แล้วเรื่องแปลกๆอ่ะ มันเกิดขึ้นกับหลานเขาคนหนึ่ง คือครอบครัวนี้มีหลานอยู่สามคน หลานคนกลางเนี่ย วันนั้นก็ไปเล่นกับเพื่อนแถวบ้านเนี่ยแหละ แล้วหลังจากที่ออกไปเล่นเนี่ย ตัวของบ้านเนี่ยก็รู้ข่าวว่า หลานเขาเสียชีวิต หลานเขาตกเหวเสียชีวิต ก็เลยพากันไปที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าไปเจอหลานนะอยู่ที่พื้นตรงเหวแหละ ก็เลยถามกับเด็กว่า ไปเล่นกันที่ท่าไหนทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็ถามเพื่อนที่เล่นด้วยกันนะว่ามันเกิดอะไร เด็กผู้หญิงที่เล่นด้วยกันเนี่ยก็เลยบอกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน หนูเห็นว่าหลานป้าคนนี้ ตอนนั้นก็วิ่งมาที่ตรงหน้าผาเนี่ยแหละ แล้วไอ้ตอนที่วิ่งอ่ะจู่ๆก็พูดขึ้นมาว่า หินมันสวยจังเลยอยากจะเก็บไปให้คุณย่าจัง สิ้นประโยค เด็กคนนั้นก็กระโดดลงไปที่หน้าผา เพื่อนก็แตกฮือเลยเว้ยโดดลงไปทำไมอ่ะ ก็เลยวิ่งมาดู ปรากฏว่าเด็กคนนั้นก็ แน่นิ่งไปแล้ว ด้วยความที่ความสูงจากหน้าผามันก็ประมาณสักสามสิบเมตรได้เนาะตกลงไปก็ เรียบร้อยเลย คุณย่าตอนนั้นก็โอ้โหเสียใจ หลานรักเสียชีวิตไปคนหนึ่งอ่ะ ก็เลยมีการจัดงานศพตัวของหลาน แล้วก็เอาหลานอ่ะ มาฝังไว้ที่สุสานของตัวเองที่เพิ่งขยายอาณาเขตไปนั่นแหละ อันนี้เป็นศพแรก ส่วนศพที่สองเนี่ย เป็นสามีของคุณป้าเขา สามีคุณป้าเนี่ยวันนั้นรู้สึกว่าอยากจะสูบบุหรี่ แล้วก็ตอนที่เดินไปสูบบุหรี่เนี่ยมันจะต้องข้ามถนนไปที่ร้านขายของ แล้วตอนที่ข้ามอ่ะไม่รู้ไปทำมีท่าไหน ไม่ได้มองรถ ปรากฏว่ารถมาชนตึ้ม ดับคาที่เลย แล้วศพของคุณตาคนนั้น ก็ต้องมาถูกฝังอยู่ในสุสานแห่งนี้ อันนี้เป็นศพที่สอง หลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์คนในบ้านอ่ะตายเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆทยอยตายกันไปทีละคนสองคนจนไม่กี่เดือนหลังจากนั้น คุณป้าที่เป็นคนไปขยายสุสานเนี่ย ก็เกิดล้มป่วยขึ้นมาเพราะว่าตัวเองอ่ะเป็นมะเร็งตับ ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล ทั้งตัวของครอบครัวเอตะเองอ่ะเขาก็เดินทางไปเยี่ยมด้วยนะว่าเออมันเป็นอะไรทำไมอยู่ๆก็ล้มป่วยขนาดนี้ ตอนที่ไปเยี่ยม ตัวของคุณป้าที่ขยายสุสานเนี่ยก็เลยบอกว่า มันคงจะถึงเวลาของฉันแล้วแหละ ฉันน่าจะเชื่อพวกแกนะฉันไม่น่าไปขยายสุสานเลย แล้วถัดจากนั้นมาสองอาทิตย์เชื่อไหมว่า คุณป้าท่านเนี่ยก็เสียชีวิตลง แล้วก็เอาศพของคุณป้า มาฝังไว้ในสุสานที่เดิม แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ ศพคุณป้าถูกฝังไว้ในสุสานน่ะ ก็ไม่เคยมีใครในบ้านน่ะ เสียชีวิต อีกเลยในบ้านหลังนั้น ตอนแรกเขาก็ดีใจนะว่าเออคำสาปมันคงจะหมดลงแล้วแหละ อาจจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแล้วคำสาปมันคงจะไม่ได้เกิดขึ้นกับเขาแล้ว ก็เลยเดินทางมาที่สุสานเพื่อที่จะมาไหว้หลุมศพของคนในบ้านที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมาเนี่ย หลังจากที่ครอบครัวเดินทางมาถึงที่สุสาน ก็เลย รู้สึกว่าเออเขาอะรู้แล้วว่าทำไมคนในบ้านอะ ถึงไม่มีใครเสียชีวิตเลยหลังจากที่คุณป้า เสียชีวิตเป็นคนสุดท้าย เพราะว่าหลังจากที่เดินเข้ามาที่สุสานน่ะ พื้นที่ในสุสานทั้งหมดอะตอนเนี้ย ไม่มีที่ว่างสำหรับศพอีกต่อไปแล้ว คือศพ เต็มสุสานไปหมดแล้วไม่มีที่ฝังแล้ว เขาก็เลยรู้ได้ทันทีเลยว่า น่าจะหมดคำสาปแล้วแหละเพราะว่าสุสานมันเต็มแล้วนั่นเอง แล้วปัจจุบันคนในตระกูลเนี้ย ก็ยังใช้ชีวิตอยู่กันตามปกติ ไม่ได้มีการเสียชีวิตเลยนับตั้งแต่คุณย่าคนนั้นเสียชีวิตไปเป็นคนสุดท้าย ก็เลยกลายเป็นตำนานที่มาว่าถ้าใครก็แล้วแต่ที่อยากจะขยายสุสานของตัวเอง ห้ามขยายเด็ดขาด เพราะว่าทุกครั้งที่ขยายสุสานน่ะ จะต้องมีคนน่ะ ไปเติมในหลุมสุสานที่มันเป็นพื้นที่ว่างทุกครอบครัว เรื่องราวประมาณนี้ครับขยายสุสานครับ อ่า เป็นตำนานแปลกๆของ ประเทศญี่ปุ่นเออเกี่ยวกับการขยายสุสาน ไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินตำนานนี้กันมาบ้างหรือเปล่านะ เออแต่มันก็เป็นเรื่องที่แปลกดีนะถ้าเป็นของไทยเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ การ การเอารูปตัวเองไปเขียน ชาตะมรณะใช่ไหมเออถ้าเป็นคนไทยเขาก็จะเชื่อ อะไรทำนองเกี่ยวกับแบบนี้ถูกไหม เออแต่ว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะเชื่ออีกแบบนึงแต่ว่า เป็นอะไรที่คล้ายๆกันเหมือนกัน เออเรื่องนี้ก็แปลกดีเนาะไม่รู้ว่าเคยได้ยินกันมาบ้างหรือเปล่านะฮะ